ในมุมมองของ เอส ซี บี เอส ประเมินทิศทางของการลงทุนหุ้นกลุ่มเทคอย่างไร กับคุณศรชัย สุเนตานะคะ กรรมการผู้จัดการ เอส ซี บี เอส นะคะ อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ต้องยอมรับว่าหุ้นเทคถูกขายหนักทีเดียวนะคะ พี่ต้นคำถามคือเรายังถือครองหุ้นเทคต่อได้หรือเปล่า
ครับ
หรือแม้แต่การปรับฐานรอบนี้จะเป็นการลงมาให้รับ หรือควรจะรอจังหวะให้ย่อลงมากกว่านี้ดีคะ
ครับเอ่อก่อนอื่นต้องบอกบอกว่าหุ้นเทคเนี่ยเวลาวิเคราะห์อาจจะต้องแยกเป็นสองกลุ่มแล้วนะครับ
ค่ะ
เอ่อจริงๆถ้าเกิดเป็นหุ้นเทคขนาดใหญ่เนี่ยเอ่อเราไม่ค่อยกังวลนะครับ
อืม
เอ่อแต่ถ้าเป็นหุ้นเทคขนาดเล็กเนี่ยเราคิดว่ามันมีสัญญาณของฟองสบู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
จริงๆเอ่อถ้าไปดูเนี่ยหุ้นเทคขนาดเล็กเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นหุ้นที่ไม่มีอนาคตนะครับ
อืม
เราเห็นว่าเอ่อ business ที่เขาทำอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง innovation เป็นเรื่อง cloud computing edutech เอ่อ genomic อะไรต่างๆเนี่ยมันมีอนาคตอยู่แล้วในตัว business ของมันนะครับแต่เนื่องจากราคาของมันในช่วงระยะหลังเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแรงมาก
ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้เหมือนกับเราซื้ออนาคตไปค่อนข้างไกลมากนะครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าเราจะไปดูไม่ว่าจะเป็นตัว earning เองของบริษัทพวกนี้แม้ว่ามันจะโตในระดับที่สูงเนี่ยแต่ว่ามันคงตามราคาไม่ทันนะครับ
อือหือ
ฉะนั้นเวลามันมีข่าวอะไรมากระทบทำให้นักลงทุนเรื่องกังวลเนี่ยที่เช่นของเรื่อง bond yield ที่มันกำลังปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเอ่อซึ่งเรามองว่า bond yield มันยังไม่ได้หยุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับแม้ว่าเอ่อตัวเฟดเองออกจะออกมาพูดว่ายังให้การสนับสนุน
ค่ะ
support อะไรเองก็ตามเนี่ยแต่นักลงทุนเนี่ยเวลามองเขาจะมองออกไปข้างหน้าค่อนข้างไกลพอสมควรเนี่ยนะครับ bond yield มันก็ยังเป็นอยู่ในช่วงขาขึ้นฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยการปรับฐานเนี่ยมันจะเกิดกับหุ้นที่มี conviction ที่ค่อนข้างแรงอย่างหุ้นที่ buy ถึงอนาคตไกลๆนะครับ
ค่ะ
หุ้น small cap ของ tech จึงเป็นอะไรที่เราค่อนข้างกังวลนะครับ
อืม
กังวลอย่างไรก็ถ้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสัดส่วนของนักลงทุนรายย่อยในตลาดเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นจากระดับประมาณ
ค่ะ
เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
สำหรับ volume trade ในปัจจุบันนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นปรากฏการณ์ของนักลงทุนหน้าใหม่ที่เข้ามาในตลาดเนี่ยเยอะขึ้น เราจะเห็นปรากฏการณ์แบบ Reddit นะครับที่มีการเก็งกำไรในหุ้นขนาดเล็กเนี่ยสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
โดยแนวโน้มตลาดที่ค่อนข้าง bullish เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ attract นักลงทุนเนี่ยเข้ามานะครับ
อืม
แล้วก็เราเห็นสัดส่วนของการทำเรียกว่าการกู้มาลงทุนหรือ leverage เนี่ยนะครับ position ของนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็มากขึ้นเช่นกันในตลาดสหรัฐนะครับ
ค่ะ
นอกนอกจากนั้น นอกจากการเห็น margin trade เนี่ย เราเห็นการใช้อนุพันธ์ นะครับ
อืม
หรือการซื้อตราสารอนุพันธ์หรือซื้ออนุพันธ์เนี่ยเพื่อมาเก็งกำไรในตลาดสหรัฐเช่นการใช้ option trading นะครับเราจะเห็น put call ratio เนี่ยอยู่ในระดับต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ หมายความว่ายังไงหมายความว่านักลงทุนเนี่ยกำลัง buy call option เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่เมื่อ
อืม ค่ะ
buy call option เขาก็จะหวังว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันคงจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วทำให้ call option เนี่ยกำไร
ค่ะ
ก็มีการเข้าไปซื้อหุ้นในตลาด ทั่วๆไปด้วยมีการเข้าไปซื้อฟิวเจอร์ด้วยเพื่อดันราคา
อา
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันแสดงให้เห็นถึง strategy ที่ กำลังค่อนข้างเสี่ยงเยอะพอสมควรนะครับของการใช้
ค่ะ
leverage ฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นว่าการคาดการณ์ในอนาคตเนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ bond yield ที่เพิ่มมันจะทำให้ discount rate เนี่ยสูงมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ valuation ของหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะตึงตัวมากนะครับ
อืม
ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าเริ่มมีเม็ดเงิน ถอนการลงทุนออกจาก อี ที เอฟ บางตัวนะครับที่เน้นการลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีขนาดเล็กเนี่ยออกมาพอสมควรครับครับ
ค่ะ อือฮึ อืม ทีนี้ถ้า ถ้านักลงทุนมีหุ้นเทคอยู่นะคะ เขาจะแยกได้ยังไงวะคะว่าเป็นหุ้นเทคขนาดใหญ่ หรือว่าเป็นหุ้นเทคที่เราไม่ได้กังวลกับหุ้นเทคขนาดเล็ก mid small ที่อาจจะกำลังเข้าสู่ความเสี่ยงเนี่ยค่ะ
อันแรกสุดคือต้องไปดูที่ Market Cap นะครับแล้วก็
อา
Volume Trade ของหุ้นเทคพวกนั้นนะครับว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
อันที่สองที่อยากแนะนำก็คือคงต้องเข้าไปดูที่ Balance Sheet นะครับอันแรกสุดก็ไปดูซิว่ายอดขายก็เป็นอย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ
มีกำไรหรือเปล่าซึ่งส่วนใหญ่หุ้นเทคที่เราเห็นเนี่ย
อืม
เอ่อ earning per share เนี่ยค่อนข้างจะผันผวนมาก
ค่ะ
นะครับในขณะที่อันหนึ่งที่ต้องเข้าไปดูก็คือเรื่อง free cash flow ของบริษัทพวกนั้น
อือฮึ
นะครับถ้าเราไปสังเกตดูเนี่ย earning นอกจากผันผวนแล้วเนี่ย free cash flow ส่วนใหญ่จะติดลบ
อื
นั่นหมายถึงว่าอะไรนั่นหมายถึงว่าเขา
ม
need funding ฮะ การ need funding เนี่ยในขณะที่ช่วง
อ๋อ
yield curve ที่กำลังปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้ valuation ของบริษัทเนี่ยดูน่ากังวลพอสมควรนะครับเพราะว่า
อะฮะ
funding cost มันคงจะสูงขึ้นเรื่อยๆอันนั้นก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องเข้าไปจับตามองแล้วก็หุ้นเทคขนาดเล็กเนี่ย
ค่ะ
volume trade แน่นอนครับมันจะน้อยกว่าหุ้นเทคขนาดใหญ่ห้าอันดับแรกแน่นอนนะครับฉะนั้น
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพราะว่า position ที่เข้าไปในหุ้นเทคขนาดเล็กระยะหลังเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียว
ค่ะ
เราจะสังเกตเห็นได้ อี ที เอฟ ของบางบริษัทเนี่ย โตเข้ามาจากเอ่อ a few billion dollar เนี่ยกลายเป็น หลายหลายพันล้านดอลลาร์นะครับ
อืม
อันนี้เองเนี่ยประตูมันเล็กฮะเราต้องบอกบอกว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ที่นักลงทุนกังวลเนี่ย มันก็จะมีการขายทำกำไรกันเยอะพอสมควร ตลาดมันก็จะปรับฐานรุนแรงในหุ้นเทคขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ อืม อือฮึ
แต่เรามองว่าการปรับฐานเนี่ยนะครับมันต้องเกิดอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว เพราะว่าราคามันขึ้นไปสูงมาก
ค่ะ
ระยะยาวๆเนี่ยหุ้นพวกนี้ยังมีอนาคตนะครับ แต่ต้องรอราคาให้มันย่อลงมาเยอะพอสมควรนะครับ
อืม ค่ะ หลายคนถามต่อนะคะว่าลงมารอบนี้ลงมารับดีหรือว่าลงมาทับกันแน่คะ เพราะว่านักลงทุนหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
ครับ
จะเร็วไปไหมถ้าจะเข้าไปทยอยลงทุนในช่วงจังหวะนี้ หรือว่าควรจะปรับรูปแบบการลงทุนไปยังกลุ่มอื่นที่อาจจะได้อานิสงส์จากเศรษฐกิจฟื้นเลย
ครับ อันแรกสุดคือหุ้นเทคขนาดเล็กในมุมมองของผมเนี่ยยังค่อนข้างแพงอยู่นะครับเมื่อตลาดปรับฐานมาแล้วก็ตามเนี่ย
ค่ะ อืม
ฉะนั้นคงจะต้องเอ่อรอไปก่อนนะครับ เอ่อถามว่าปรับได้เยอะไหม เรายังเชื่อว่าบอนด์ยิวยังขึ้นต่อนะฮะ
อืม
แม้ว่าเฟดเองอาจจะออกมาพูดเมื่อคืนว่ายังอัดฉีดสภาพคล่องอยู่
ค่ะ
เงินเฟ้อยังห่างไกลความเป็นจริงที่จะไปถึงระดับที่เอ่อ equilibrium ระดับ
สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อือฮึ
อีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้าเองก็ตามเนี่ย แต่อย่าประมาทนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตลาดมักคาดการณ์ล่วงหน้าอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ วันนี้เราเห็นวัคซีนมาเราเห็นเศรษฐกิจฟื้นตัว แน่นอนครับเงินเฟ้อมันค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้น เราจะเห็น activity ทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น มันทำให้สินทรัพย์โภคภัณฑ์ราคาสูงขึ้นนะครับ ราคาสินทรัพย์โภคภัณฑ์ที่สูงเนี่ยมันจะ price in เข้าไปใน inflation อย่างน้อยที่สุดระยะสั้นที่เราจะเห็นใน next quarter เนี่ยนะครับ
อื ม
มันก็จะทำให้นักลงทุน
ค่ะ
concern ในขณะที่ราคาหุ้นมันยังอยู่สูงนะครับ แม้ว่าปรับฐานมาแล้ว ฉะนั้นเรามองว่าการปรับฐานยังไม่จบนะครับสำหรับหุ้นขนาดเล็กนะครับเอ่อรอไปก่อนครับ
อืม
แต่สำหรับหุ้นเทคขนาดใหญ่นะครับ มันจะแตกต่างกัน เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าวิเคราะห์เป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
หุ้นเทคขนาดใหญ่เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือเราจะเห็น earning growth ของหุ้นเทคขนาดใหญ่ไม่ได้สวยเหมือนกับหุ้นเล็กนะครับ
อ่าฮะ
แต่มันก็ไม่ได้ต่ำนะครับ
ค่ะ
อย่างปีนี้เนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่คาดการณ์ว่า earning ของหุ้นเทคเนี่ยน่าจะโตประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในขณะที่ เอส แอนด์ พี เนี่ยอาจจะโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยค่าเฉลี่ย
อืม
แล้วถ้าถ้าถ้าไปดูหุ้นฮะสองเท่านะครับ
สองเท่าเลย
การโตแบบนี้เนี่ยมันเป็นการโตแบบค่อนข้าง healthy นะครับ เพราะว่าถ้าไปดู
อ่า
balance sheet ของหุ้นเทคขนาดใหญ่ เราจะเห็นได้ว่ากำไรสูงมาก ในขณะที่
ค่ะ
cash flow ก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ
การที่มี cash flow เยอะเนี่ยเวลา bond yield ขึ้น มันก็ไม่ส่งผลอะไรกับเขามากนักนะครับ มันก็เลยทำให้เอ่อเอ่อไอการที่มี cash flow สูงเนี่ยมันเป็นประโยชน์ซะด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
ของการเข้าซื้อกิจการต่างๆเนี่ยที่จะมีในอนาคต เราจึงมองว่าหุ้นเทคขนาดใหญ่เนี่ยถ้าปรับฐานลงมาเนี่ยน่าสนใจนะครับ
อืม
น่าสนใจที่จะเพิ่ม
ค่ะ
position แต่สำหรับหุ้นเทคขนาดเล็กควรจะรอไปก่อนนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ มีมุมมองถึงการเปลี่ยนธีมการลงทุนเลยอะค่ะ ว่าแบบเฮ้ยถ้าใครลงทุนตามธีมเนี่ยอาจจะต้องปรับพอร์ตขายทำกำไรไปเลย แล้วก็ไปลงหุ้นกลุ่มวัฏจักรแทน เอส ซี บี เอส ประเมินยังไงบ้างคะพี่ต้น
จริงๆ กลุ่มวัฏจักรเนี่ยมาในช่วงจังหวะที่เราบอกว่าเศรษฐกิจ recovery นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมี outlook ของของเศรษฐกิจดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าหุ้นในกลุ่ม cyclical จะมาในปีนี้นะครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาในระยะยาวๆนะครับ เรายังมองว่า cyclical stock เนี่ยเทรดได้ในปีนี้นะครับ แต่ถ้าปีถัดๆไปเนี่ยถามว่า
อืม
growth มันมีไหมในหุ้น cyclical เนี่ยค่อนข้างหาได้น้อยกว่าหุ้นในกลุ่ม tech นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นหุ้นในกลุ่ม tech เนี่ยผมมองว่ายังเป็นอนาคตอยู่
อืม
เพียงแต่ราคามันน่ะแพงมากจนเกินไปในช่วงสั้น
ค่ะ อ่าฮะ
ฉะนั้นถ้าเรารอมันปรับฐานลงมาในระดับที่เหมาะสม หุ้น tech ยังเป็นธีมระยะยาวที่ยังเล่นได้อยู่นะครับ
ได้ค่ะ นอกจาก tech เนี่ยเออเราพูดถึง tech เนี่ยรวมเลยหรือว่าเราโฟกัสที่สหรัฐคะ คือเราจะพูดถึงมีกลุ่มหนึ่งก็คือ tech จีนด้วย อันนี้เราแยกการวิเคราะห์ไหมคะโดยปกติ
ครับ จริงๆใน tech จีนเนี่ยถ้าเราไปมองเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า regulatory เนี่ยของจีนที่จะมา control เรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ monopoly หรืออะไรเนี่ยมันออกมาชัดเจนแล้วนะครับอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเมืองจีนเนี่ยต้องบอกบอกว่าเอ่อมีคนใช้แอปพลิเคชันเนี่ยเยอะกว่าสหรัฐนะครับเรามองว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
tech จีนในช่วงที่ผ่านมาปรับฐานมาพอสมควรนะครับจึงเป็นจังหวะเหมือนกันว่าต่อจากนี้ไปเราคงต้องค่อยๆเข้าไปทยอยเก็บนะครับของ
อืม ค่ะ
tech จีนเข้าไปเรื่อยๆก็มุมมองก็จะแตกต่างกันกับหุ้น
ค่ะ
tech สหรัฐบ้างนะครับ
ฝั่งสหรัฐ ค่ะได้ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ต้นคุณศรชัย สุเนตานะคะ จากทาง เอส ซี บี เอส นะคะ ซึ่งชัดเจนค่ะว่าจริงๆแล้วมองกลุ่ม tech เนี่ยอย่าเหมารวมนะคะ ตอนนี้ในแง่ของการลงทุนเราต้องพยายาม grouping ออกมานะคะ ว่าเรากำลังพูดถึงกลุ่มไหน tech ก็มีทั้ง tech สหรัฐที่เป็น tech ใหญ่ tech สหรัฐที่เป็น tech กลางเล็ก แล้วก็ tech ของฝั่งเอเชียอย่างจีนเป็นต้นนะคะ ซึ่งถ้าสรุปคร่าวๆก็คือ tech ใหญ่นะคะที่เป็นฝั่งสหรัฐกับ tech จีนน่าจะไปต่อได้ลงมาน่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนนะคะ แต่ถ้าเป็น tech สหรัฐที่เป็นกลางเล็กเนี่ยอาจจะเป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะเห็นการปรับฐานลงไปลึกกว่านี้ก็เป็นได้ด้วย ก็ต้องลงทุนแบบระมัดระวังนะคะ ส่วน indicator ที่จะวัดว่าเล็กใหญ่ก็ดูจากทั้ง Market Cap นะคะ มูลค่าการซื้อขาย แล้วก็ดูเรื่องของ Free Cash Flow ดูกิจการของเขาด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีความต่างอย่างมีนัยสำคัญระหว่างธุรกิจขนาดเล็กกับใหญ่อยู่แล้วด้วย